คิดพูดทำไม่ดีจะได้รับวิบากร้าย ดร.ใจเพชรกล้าจน หมอเขียว สำนักงานอัยการสูงสุด 17 มิถุนายน 2567
พี่น้อง ประชาชนคนดี ที่เคารพทุกท่านครับ พระพุทธเจ้าท่านได้ตรัสเอาไว้ ว่า ท่านตรัสเอาไว้สองประเด็นในพระไตรปิฎกเล่มที่25ข้อที่11ท่านตรัสเอาไว้ ว่า คนเราเนี่ยนะใครก็ตามถ้า มีการคิดหรือพูดหรือทำ ที่มีกิเลสครอบงำ คือทำด้วยกิเลสอำนาจของกิเลสครอบงำนะ มีอำนาจของกิเลสครอบงำเนี่ยพระพุทธเจ้าตรัสว่าเขาจะคิดหรือจะพูดหรือจะทำสิ่งใดก็ตามเนี่ย เขาจะได้รับวิบากร้ายเท่านั้น ไม่มีวิบากดีเลยพระพุทธเจ้าตรัสอย่างนี้จะได้รับวิบากร้ายเท่านั้น ส่วนคนที่คิดหรือพูดหรือทำไม่มีกิเลสไม่มีสิ่งชั่วร้ายครอบงำเขาจะได้รับวิบากดีเท่านั้น นี่คือหัวใจที่สำคัญ เพราะฉะนั้น นะ อ้าว มันก็มีสองกลุ่มใช่ไหมตอนนี้ ที่ มีปฏิกิริยาต่างๆอยู่ในสังคมหลักๆอยู่กลุ่มหนึ่งก็กลุ่มของระบอบทักษิณใช่ไหมกลุ่มของคุณทักษิณ ถ้าคุณทักษิณหรือเครือข่ายของคุณทักษิณก็ตามนะ ถ้ามีการคิด หรือพูดหรือทำสิ่งใดก็แล้วแต่เช่น จะมาศาลหรือไม่มาศาลอาจจะมา ที่อัยการนะจะ มาพบอัยการหรือไม่จะมาหรือไม่มาจะหนีหรือไม่หนีนะจะมีถุงขนมหรือไม่มีถุงขนมนะจะมีพฤติกรรมใดๆก็แล้วแต่ถ้าทำด้วยสภาพที่กิเลสครอบงำคือความชั่วร้ายครอบงำนะถ้าทำด้วยกิเลสความชั่วร้ายความคดโกงความไม่ซื่อสัตย์ครอบงำเขาย่อม ได้รับวิบากร้ายแน่นอน ชีวิตเขาก็จะสั่งสมวิบากร้ายและจะได้รับวิบากร้ายได้รับสิ่งเลวร้ายความเดือดร้อนความทุกข์ทรมานความพินาศชิบหายสิ่งที่ไม่น่าได้ไม่น่าเป็นไม่น่ามีในภพชาติที่ทำนั้นส่วนหนึ่งชาติต่อไปส่วนหนึ่งชาติต่อไปอีกส่วนหนึ่ง นี่คือสิ่งที่พระพุทธเจ้ายืนยันแต่ตรงกันข้าม ใครก็ตามอ้าวพี่น้องกลุ่มประชาชนคนดี ทุกหมู่เหล่าท่านใดก็ตาม ถ้าคิด หรือพูดหรือทำสิ่งใดลงไปโดยมุ่งหมายให้เกิดประโยชน์ต่อส่วนรวมโดยที่ไม่ได้มีกิเลสครอบงำไม่มีสิ่งเลวร้ายครอบงำพระพุทธเจ้าตรัสว่าสิ่งนั้นจะสั่งสมเป็นวิบากดีและให้ผลดีแน่นอน ก็จะให้ผลดีในภพชาติที่ทำนั้นส่วนหนึ่งชาติต่อไปส่วนหนึ่งชาติต่อไปอีกส่วนหนึ่งนะเพราะฉะนั้น ในส่วนเบื้องลึกในจิตใจนั้นเราไม่รู้ว่าใครทำด้วยกิเลสความชั่วร้ายด้วยประโยชน์ส่วนตนใช่ไหมหรือทำด้วย การปรารถนาประโยชน์ส่วนรวมโดยไม่มีกิเลสไม่มีความชั่วร้ายครอบงำอันนี้เราไม่รู้ใช่ไหม แต่ วิบากกรรมเขารู้ใช่ไหม จิตวิญญาณของใจชีวิตแต่ละชีวิตรับรู้แล้วก็สั่งสมเป็นพลังที่สร้างผลดีหรือไม่ดีให้กับผู้นั้นอันนี้เป็นสัจจะที่พระเจ้าตรัสรู้นะแล้วก็จะออกผลให้กับผู้นั้นถ้าเขาคิดพูดทำดีถูกศีลถูกธรรมย่อมเป็นวิบากดีสร้างผลดีให้ใครก็ตามแต่ใครก็ตามที่คิดพูดทำไม่ดีนะ มีกิเลสครอบงำมีความชั่วร้ายครอบงำผู้นั้นก็สั่งสมเป็นวิบากร้ายเป็นพลังร้ายที่จะสร้างผลให้กับผู้นั้นนะนี่คือสัจจะที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้นะและพระพุทธเจ้าตรัสว่าคำใดที่เราตรัสไว้จะไม่มีผู้ใดลบล้างได้เอหิปัสสิโกเชื้อเชิญให้มาพิสูจน์กันได้อากาลิโกเป็นจริงตลอดกาล นี่แหละเราก็มาพิสูจน์ความจริงอันนี้นะจริงๆเราก็พอรู้ใช่ไหมว่าใครทำด้วยกิเลสความชั่วร้ายครอบงำใช่ไหม เราก็พอรู้ใช่ไหมว่าใครทำด้วยความบริสุทธิ์ใจปรารถนาประโยชน์ต่อส่วนรวมอย่างแท้จริงรู้ใช่ไหม แม้ไม่มีใครรู้แต่เรารู้ รู้ว่าเรานั้นทำเพื่อใคร นะใช่ไหมเรารู้ใช่ไหม